มงคลสูตร ตอนที่หกสิบสาม
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องมงคลในข้อที่ว่าความสันโดษเป็นมงคลอย่างยิ่ง ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วได้ได้พูดถึงเรื่องของความเป็นผู้ที่ไม่รู้จักประมาณความเป็นผู้ที่มักมากความเป็นผู้ที่รู้อำนาจของโทสะ ย่อมทำให้ตนเองและบุคคลอื่นเดือดร้อน และผู้ที่มีความโลภมากอย่างนั้น ย่อมไม่เป็นที่รักที่พอใจแม้มารดาตนเองเพราะว่า ก็จะขอหรือปรารถนามากเกินไป เป็นการเบียดเบียนบุคคลอื่น ผู้ขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ที่ถูกขอผู้ที่ถูกขอแล้วครั้นไม่ให้ก็ไม่เป็นที่รักของผู้ที่ขอ ก็คือ ความไม่สันโดษนั้น เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเกลียดชังทั้ง ผู้ที่ ขอเองทั้งผู้ที่ถูกขอ จึงไม่เป็นมงคล วันนี้จะพูดถึงชื่อของความไม่สันโดษ อีกประการหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ปรารถนาลามก ผู้ที่ปรารถนาลามกคืออะไรก็คือผู้ที่ไม่สันโดษ เป็นผู้ที่โลภมาก ต้องการ ในสิ่งที่เกิน ความสามารถตนเองต้องการในสิ่งที่เกินความเหมาะ ควรแก่ตนเอง ในสิ่งที่ไม่มีก็ปรารถนาให้คนอื่นเขารู้ว่ามีในสิ่งที่ไม่ได้เป็นก็ปรารถนาให้คนอื่นได้รู้ว่าเป็น อันนี้ท่านเรียกว่าปรารถนาลามกเป็นชื่ออีกอันหนึ่งของความไม่สันโดษไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนามีตัวอย่างของคำว่าปรารถนาลามกซึ่งเป็นชื่ออันหนึ่งของความไม่สันโดษเราสู่ฟังบ้างหรือเปล่าครับ
ในอรรถกถาลัทธวินีตสูตรและเอกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ก็ความประกาศคุณที่ไม่มีและความเป็นผู้ไม่รู้จักประมาณในการรับชื่อว่า ปาปิชตา ปาปิชตานั้นมาแล้วในพระอภิธรรมนั่นแล โดยนัยยะเป็นต้นว่า บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีศรัทธาคิดว่า ขอชนจงรู้จักเราว่ามีศรัทธาดังนี้ บุคคลผู้ประกอบด้วยความเป็นผู้ปรารถนาลามกนั้นย่อมตั้งอยู่ในความเป็นคนล่อลวงแท้ ฎีกาลัทธวินีตสูตรและเอกนิบาตอังคุตตรนิกายนั้น ว่า ความปรารถนาชั่วคือลามกเลวทราม เพราะประกาศคุณที่ไม่มีอยู่ชื่อว่าปาปิชตา การประกาศคุณที่ไม่มีในตน ประดุจว่ามีอยู่แก่ชนเหล่าอื่นชื่อว่าความประกาศคุณที่ไม่มี ก็ในคำเป็นต้นว่าอัสสโธสมาโนนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ผู้ใดไม่มีศรัทธา ย่อมแสดงอาการดุจดังมีศรัทธา ไม่ใช่พระขีณาสพย่อมแสดงอาการดุจดังพระขีณาสพ ผู้นั้นชื่อว่าปาปิโช ย่อมแสดงอย่างไร คือ ภิกษุผู้ไม่มีศรัทธา ในเวลาพวกมนุษย์มาสู่วิหาร ในวันฉลองวิหาร ย่อมกวาดวิหารเทหยักเยื่อรู้ว่ามนุษย์เหล่านั้นเห็นแล้วไปสู่ลานพระเจดีย์กวาดแล้ว เทหยักเยื่อเกลี่ยทรายให้เสมอซักอาสนะรดน้ำที่ต้นโพ พวกมนุษย์เห็นเธอแล้วเข้าใจว่าชรอยจะไม่มีภิกษุรูปอื่นรักษาวิหาร พระเถระผู้มีศรัทธานั้นเท่านั้นย่อมรักษาวิหาร ในเวลาไปนิมนต์แล้วจึงไป แม้ภิกษุผู้ไม่เป็นพระขีณาสพ เห็นพวกเด็กชาวบ้านแล้วถามว่า มารดาบิดาของพวกเจ้ากล่าวอะไรกับเรา เมื่อพวกเด็กตอบว่าเขากล่าวว่าท่านเป็นพระอรหันต์ขอรับ คิดว่า พวกคฤหบดีผู้ฉลาด เราไม่อาจจะลวงได้ จึงแสดงความที่แห่งตนเป็นดุจพระขีณาสพ
อันนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ปรารถนาลามก คือ คุณที่ไม่มีในตน ก็ต้องการที่จะอวดคุณที่ไม่มีในตน ก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของความไม่สันโดษ เรียกง่ายๆว่าเป็นการสร้างภาพให้คนอื่นเข้าใจผิด อันนี้ควรทำความเข้าใจ ในคำศัพท์คำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือพระขีณาสพ พระขีณาสพแปลว่าผู้มีอาสวะอันสิ้นแล้วหมายถึงความเป็นผู้ที่บรรลุความเป็นพระอรหันต์ จิตหลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งปวงเพราะการไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นผู้ที่ไกลจากกิเลสแล้ว เป็นผู้หักกำจักของสังสารวัฏแล้วคือไม่เกิดแก่เจ็บตายอีก เป็นผู้ที่ไม่กระทำบาปในที่ลับแล้ว แล้วเป็นผู้ที่ควรแก่การถวาย ทักษิณาทานหรือเป็นผู้ควรแก่ การที่ สาธุชนทั้งหลายจะต้องกราบไหว้สักการะบูชาเพราะว่าการกราบไหว้บูชาสักการะบุคคลเช่นนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีผลมีอานิสงส์มากไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
เรื่องอรหันตุ่ม ได้ยินว่าคนโกหกผู้หนึ่ง ฝังตุ่มไว้ภายในห้อง ในเวลามนุษย์ทั้งหลายมาย่อมเข้าไปซ่อน มนุษย์ทั้งหลายถามว่าพระเถระไปไหน เมื่อพวกศิษย์บอกว่าท่านอยู่ภายในห้อง แม้เข้าไปค้นหาอยู่ ก็ไม่เห็นจึงออกไป ในขณะนั้น คนโกหกนั้นออกจากตุ่มนั่งบนตั่ง มนุษย์เหล่านั้นกล่าวว่าพระเถระไม่มี เมื่อพวกศิษย์บอกว่าพระเถระอยู่ภายในห้องนั่นแหละจึงกลับเข้าไปเห็นเขาแล้วถามว่า ท่านผู้เจริญทีแรกพวกผมไม่เห็นจึงออกไปท่านไปไหน เขาย่อมแสดงความที่ตนเป็นดุจพระขีณาสพด้วยคำว่า ธรรมดาสมณะทั้งหลายย่อมไปสู่ที่ที่ตนปรารถนาปรารถนา เรื่องอรหันตุมจบ เรื่องอรหันต์ย่านไทร คนโกหกอีกคนหนึ่ง อยู่ในบรรณศาลาใกล้ภูเขาลูกหนึ่ง ข้างหลังบรรณศาลาของเขานั่นแล มีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่ง ย่านของมันยื่นไปตั้งอยู่ในแผ่นดินส่วนอื่นอีกมนุษย์ทั้งหลายไปตามทางแล้วย่อมนิมนต์คนโกหกนั้น เข้าถือบาตรและจีวร ลงไปตามย่านไทรแสดงตนที่ประตูบ้าน มนุษย์ทั้งหลายมาภายหลังถามว่า ท่านผู้เจริญ ท่านมาโดยทางไหน เขาแสดงความที่ตนเป็นดุจพระขีณาสพด้วยคำว่า ชื่อว่าทางมาของสมณะทั้งหลายไม่ควรจะถาม สมณะทั้งหลายย่อมมาสู่ที่ที่ตนปรารถนาปรารถนานั่นแล ครั้งนั้นอุบาสกคนหนึ่งคอยจับเห็นเขาลงไปตามย่านไทรแล้ว ตัดย่านไทรข้างหลัง เหลือไว้โดยประมาณเล็กน้อย คนโกหกไม่รู้เหตุนั้น ลงไปตามย่านไทรตกลงแล้วบาดดินแตกแล้วเขาคิดว่า มนุษย์ทั้งหลายรู้เรื่องเราแล้วจึงออกแล้วหนีไป
อันนี้เราจะได้เห็นว่าการเป็นผู้ที่ปรารถนาลามกนั้น คือความเป็นผู้ไม่สันโดษ ก็ ทำให้กระทำอกุศลกรรม ทั้งการพูดด้วยวาจา ทั้งการกระทำทางกายก็เป็น วาจาทุจริตหรือกายทุจริตเนื่องจากอกุศลที่เกิดขึ้นที่จิตคือเป็นผู้ที่มี โลภะ เป็นผู้ที่ล่วงอำนาจของโลภะ คือเป็นผู้ที่มีความอยาก เกินปกติ ก็สามารถที่จะล่วงศีลสามารถที่จะประกอบอกุศลได้ ถ้าพูดกันโดยความเป็นจริงแล้ว เรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงตรัส สอนภิกษุไม่ให้เลี้ยงชีพด้วยการหลอกลวงบุคคลอื่น การเลี้ยงชีพของภิกษุนั้นเป็นการเลี้ยงชีพที่ เลี้ยงโดยง่าย การดำรงชีวิตของภิกษุนั้นเป็นการดำรงชีวิตด้วยการบิณฑบาตตามมีตามได้ตามสมควรตามกำลังของตนตามความเหมาะสมแก่ตนในแต่ละวันเท่านั้น แม้ได้มาแล้วจะเก็บไว้สะสมฉันในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ เป็นอาหารสะสมก็ถือว่าเป็นอาบัติปาจิตตีย์ ในกรณีซึ่งเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงชาวบ้านเพื่อที่จะได้มาซึ่งลาภสักการะนั้น ถ้าเป็นภิกษุโกหก ธรรมดา ก็เป็นอาบัติ ปาจิตตีย์เพราะการกล่าวคำมุสา ถ้าอวดคุณที่ไม่มีในตน ที่ท่านเรียกว่าคุณวิเศษที่ไม่มีในตน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอุตริมนุสธรรมคือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ หมายถึงเรื่องของการบรรลุมรรคผล หรือเป็นผู้ที่สิ้นกิเลสแล้วหรือเป็นผู้ที่ได้ฌานได้ปัญญา ในสิ่งเหล่านี้ โดยไม่เป็นจริง ก็ขาดจากความเป็นภิกษุ เรียกว่าต้องอาบัติปาราชิก สิ่งนี้ ผู้ที่ไม่มีความละอาย ผู้ที่เป็นไปตามอำนาจของ ความอยากที่มากเกินไป ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปรารถนาลามกซึ่งเป็นชื่อหนึ่งของความไม่สันโดษนั้น ก็สามารถที่จะกระทำทุจริต ทำลายตนเอง จากคุณความเป็นภิกษุหรือความเป็นสมณะ ทำลายศรัทธาของชาวบ้านแล้วก็ทำลายสุคติที่จะไปในอนาคตโลกหน้าเพราะว่า เมื่อล่วงอกุศลล่วงอาบัติอันนี้ก็เป็นโทษ ของความไม่สันโดษ ที่เรียกว่าเป็นผู้ปรารถนาลามกเพราะว่าโทษของความไม่สันโดษนั้นก็ย่อมนำมาซึ่ง ทุจริตทางกายทางวาจาเนื่องจาก โลภะคือความปรารถนามากเกิน เนื่องจากว่าการล่วงอำนาจของอกุศล ปรารถนาปัจจัยสี่ ย่อมกระทำทุจริต แม้ล่วงละเมิดพระวินัยก็ได้ ในการที่ ภิกษุโกหกก็เป็นอาบัติปาจิตตีย์ ในกรณีซึ่งภิกษุ พูดอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน ในการพยากรณ์ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ก็ดี ในการที่ หลอกลวงบุคคลอื่นว่าบรรลุคุณวิเศษอย่างโน้นอย่างนี้ก็ดี ในความเป็นผู้ที่ ได้สมถะคือความสงบแห่งจิตและวิปัสสนารู้อย่างแจ่มแจ้งก็ดี เป็นเรื่องของการอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนเพื่อประสงค์ลาภสักการะ ด้วยอำนาจของ ความไม่สันโดษ ด้วยอำนาจของโลภะจัด ก็เป็นเหตุ ทำอันตรายแก่ตนเองในปัจจุบัน จากความเป็นภิกษุก็ขาดจากความเป็นภิกษุคือ ต้องอาบัติปาราชิก ไม่สามารถที่จะดำรงความเป็นภิกษุต่อไปได้ แม้บุคคลอื่นจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามตนเองก็ขาดจากความเป็นภิกษุแล้ว แม้ลาสิกขาออกไปเป็นคฤหัสถ์ จะมาบวชใหม่คนอื่นเขาไม่รู้ก็อุปสมบทไม่ขึ้นคือไม่เป็นพระอีกนั่นเอง และยังเป็นเหตุที่ทำให้ตนเองต้องไปสู่อบาย เพราะล่วงอาบัติ ด้วยอำนาจของ ความไม่สันโดษ เป็นผู้ที่มีความมากๆและปรารถนาลามก อันนี้ก็เป็นโทษอย่างยิ่งแล้วก็เป็นอัปมงคลอย่างยิ่ง ไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาพอที่จะ มีเรื่องอื่นเล่าสู่ฟังไหมครับ
อรรถกถานิเขปกันว่า ความใคร่โดยวิเศษ ชื่อว่า พิญโยกัมยตา บางคนในโลกนี้เบื้องต้นเทียว ย่อมถวายปักขิกภัต คือภัตประจำปากบ้าง สลากภัตบ้าง เขาเป็นผู้ไม่สันโดษด้วยการถวายนั้น จึงถวายทุวภัต คือภัตประจำ สังฆภัต ภัตเพื่อสงฆ์ ผ้าจำนำพรรษาสร้างอาวาส ถวายปัจจัยสี่เพิ่มขึ้น เป็นผู้ไม่สันโดษแม้ในการถวายนั้น ย่อมรับสรณะ สมาทานศีลห้า เป็นผู้ไม่สันโดษแม้ในการกระทำนั้น ย่อมบวช ครั้นบวชแล้ว ย่อมเรียนนิกายหนึ่ง สองนิกาย พุทธวจนะคือพระไตรปิฎก ย่อมยังสมาบัติแปดให้เกิด เจริญวิปัสสนาแล้วย่อมถือเอาพระอรหันต์ จำเดิมแต่การบรรลุพระอรหันต์ เขาย่อมชื่อว่า เป็นผู้สันโดษใหญ่ ก็ความใคร่โดยวิเศษในพระอรหันต์อย่างว่ามานี้ชื่อว่า พิญโยกัมยตา อรรถกถาสังคีติสูตรว่า ก็บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยความใคร่อย่างยิ่งนั้น บำเพ็ญศีลแล้วย่อมยังฌานให้เกิดได้ฌานแล้วย่อมปรารภวิปัสสนา ปรารภวิปัสสนาแล้วถือเอาพระอรหันต์ย่อมไม่ถึงความหยุดเสียในระหว่าง เพราะเหตุนั้น กุลบุตรไม่ควรทำความเป็นผู้สันโดษด้วยการยังกุศลให้เกิดขึ้นเพราะว่าบุคคลเมื่อทำบุญบ่อยๆย่อมบรรลุแม้ซึ่งสุขอันเป็นโลกุตระ เหมือนพราหมณ์คนใดคนหนึ่งชาวเมืองสาวัตถีฉะนั้น เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ได้ยินว่าวันหนึ่ง พราหมณ์นั้นออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ แลดูภิกษุทั้งหลายผู้กำลังครองจีวรอยู่ในที่แห่งหนึ่งซึ่งมีหญ้างอกขึ้น เห็นมุมจีวรของภิกษุรูปหนึ่งระที่หญ้าชุ่มด้วยหยาดน้ำค้างจึงคิดว่าเราควรทำที่นี่ให้ปราศจากหญ้า ในวันรุ่งขึ้นจึงเอาจอบถากที่นั้น ทำให้เป็นเหมือนกับมณฑลลาน แม้ในวันรุ่งขึ้นก็ไปในที่นั้น เห็นมุมจีวรของภิกษุรูปหนึ่งตกที่พื้นดินเปื้อนด้วยฝุ่นจึงคิดว่า เราควรเกลี่ยทรายลงในที่นี้ แล้วก็ได้กระทำอย่างนั้น ต่อมาวันหนึ่งในเวลาก่อนภัตแดดร้อนจัด แม้ในครั้งนั้นพราหมณ์นั้นก็ไปในที่นั้น เห็นเหงื่อไหลออกจากสรีระของภิกษุทั้งหลาย ผู้กำลังครองจีวร จึงให้สร้างมณฑปขึ้นในที่นั้น ต่อมาอีกวันหนึ่งฝนได้ตกพรำแต่เช้า แม้ในการนั้นพราหมณ์นั้นก็ไปในที่นั้น เห็นภิกษุทั้งหลายมีจีวรเปียก จึงให้รื้อมณฑป ให้สร้างศาลาลงในที่นั้น ใคร่จะทำการฉลองศาลา จึงนิมนต์พระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ให้ประทับในศาลานั้น แล้วถวายทาน ในเวลาเสร็จภัตกิจจึงกราบทูลกรรมที่ตนกระทำทั้งหมดตั้งแต่ต้นแด่พระศาสดา พระศาสดาทรงแสดงว่า พราหมณ์ ธรรมดาบัณฑิตกระทำกุศลทีละน้อยทีละน้อยในขณะขณะ ย่อมขจัดมลทินของตนเสีย โดยลำดับได้โดยแท้ ดังนี้แล้วจึงตรัสคาถาในมละวรรคธรรมบทว่า ผู้มีปัญญา ควรขจัดมลทินของตนทีละน้อยทีละน้อย ในขณะขณะโดยลำดับไป เหมือนช่างทอง ชำระสนิมแห่งทองฉะนั้น ในอวสานแห่งคาถา พราหมณ์นั้นได้เป็นโสดาบันแล้ว
อันนี้ก็จะได้เห็นตัวอย่างของความเป็นผู้สันโดษ แล้วก็น่าพิจารณาอีกอย่างหนึ่งว่า มีความเป็นผู้ไม่สันโดษด้วย หมายความว่าอย่างไร ความหมายของคำว่าเป็นผู้สันโดษนั้นคือสันโดษในปัจจัยสี่ ที่ตนหามาได้สำหรับความเป็นภิกษุ ส่วนคฤหัสถ์นั้นก็สันโดษใน ทรัพย์ที่ตนหามาได้ตามกำลังตามความสามารถตามความเหมาะสมแก่ตนเอง อันนี้เป็นเรื่องของความเป็นผู้ที่สันโดษ เป็นผู้ที่ไม่ ปรารถนามากเกินกว่าที่ตัวเองได้ในปัจจุบัน และเป็นผู้ที่ ไม่ได้ปรารถนาลามก ความสันโดษเป็นมงคลเพราะนำ ความสุข มาให้แก่ตนเองได้ ไม่เดือดร้อนกระเสือกกระสน ไม่ประกอบไปด้วยความทุกข์ ในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ แต่ ได้ความสุข ในทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่นั้น คราวนี้มีอีกอันหนึ่ง ที่อาจารย์กาญจนาได้นำมาเล่าสู่ฟัง ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงถึงเรื่องความ ไม่สันโดษก็เป็นมงคล อันนั้นหมายความว่าอย่างไร ความไม่สันโดษอันนั้นนี่หมายความว่าไม่สันโดษในการเจริญกุศลและในการละอกุศล แต่ให้สันโดษในการ ได้ปัจจัยสี่หรือในการแสวงหาทรัพย์ ผู้ที่ไม่สันโดษนั้นเป็นไปตามอำนาจของโลภะคือเป็นไปตามอำนาจของอกุศล ไม่สันโดษ ในการแสวงหาอริยทรัพย์ไม่สันโดษในการ ได้มาซึ่งอริยทรัพย์คือไม่สันโดษในการ เจริญกุศลในการละอกุศล เป็นการ แสดงถึงความสุข ในขั้น สูงกว่าในระดับที่ แสวงหาทรัพย์ ธรรมดาซึ่ง ทรัพย์ธรรมดา ซึ่งเป็นปัจจัยสี่นั้นเป็นการนำความสุขมาให้ในชีวิตประจำวันไม่ให้เกิดความเดือดร้อน แต่ ทรัพย์ที่ประเสริฐสุดคือความไม่โลภ ไม่ติดข้อง ในสิ่งที่ตัวเองหามาได้นั้นไม่เป็นทาสของวัตถุที่ตัวเองหามาได้นั้น ได้ชื่อว่าเป็นอริยทรัพย์พระอริยทรัพย์ท่านทรงแสดงไว้ทั้งเป็นผู้ที่ มีศรัทธามีศีล มีหิริความรังเกียจบาปหรือความละอายต่อบาป
โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปและผลของบาป
สุตตะเป็นผู้ที่ได้สดับตับฟัง สิ่งที่ถูกต้องคือพระธรรมวินัย จาคะเป็นผู้ที่สละและปัญญา รู้สภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นอริยทรัพย์ ที่พระองค์ทรงแสดงสันโดษนั้น
ถ้าเป็นภิกษุก็สันโดษในจีวร ในบิณฑบาต ในเสนาสนะ ในคิลานะเภสัชคือยารักษาโรค
แล้วก็ยินดีในการเจริญกุศล ยินดีในการละอกุศล ที่พูดถึงไม่สันโดษในการ เจริญกุศลนั้น เป็นมงคลอย่างยิ่งคือทำให้ ขัดเกลา กิเลสคือความเศร้าหมองของจิตที่เกิดขึ้นจากทั้งโลภะโทสะ โมหะในจิตนั้น เบาบาง ลงได้ตามลำดับ ฉะนั้นพระองค์จึงทรงตรัส ให้ไม่สันโดษในการเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา แต่ให้สันโดษในปัจจัยสี่ แม้พระอริยบุคคลท่าน ที่เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติ ตามอริยวงศ์คือวงของ พระอริยบุคคลผู้ที่บรรลุ เป็นพระอริยบุคคลตามลำดับตั้งแต่พระโสดาบันสกทาคามีนาคามีอรหันต์นั้น การดำรงชีวิตของท่านก็มีสันโดษในปัจจัยสี่ ก็คือยินดี สันโดษในจีวรในบิณฑบาตในที่อยู่อาศัยในยารักษาโรค และยินดีในการเจริญกุศล ที่ประกอบไปด้วยปัญญา เพราะกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นเกิดขึ้นแล้วก็ละอกุศล ละ อวิชชาละโมหะ คืออวิชชาความไม่รู้ที่เกิดพร้อมกับโลภะ ในขณะที่อกุศล เกิดขึ้นคืออกุศลเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตนั้น ได้ตามลำดับ ทรงเปรียบเทียบในพระสูตรตามที่อาจารย์กาญจนาได้นำมาเล่าสู่ฟังเมื่อกี้นี้ว่า เหมือนช่างทองหลอมทองแล้วบุไล่สนิมออกคราวเดียวเท่านั้น ย่อมไม่สามารถที่จะทำเครื่องประดับแปลกๆได้ เมื่อ หลอมบุไล่สนิมบ่อยๆย่อมทำให้ ทองนั้น บริสุทธิ์ สามารถที่จะทำเครื่องประดับหลากหลายชนิดได้ ผู้ที่เป็นบัณฑิต กระทำกุศล บ่อยๆกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นย่อมขจัดมลทินคือ กิเลส มีความติดข้องต้องการอยากได้ที่เรียกว่าเป็นโลภะเจตสิกนั้น ได้ตามลำดับ ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเป็นผู้ที่มีมลทินอันขจัดแล้วคือเป็นผู้ที่หามลทินคือกิเลสไม่ได้แล้ว
ความเป็นผู้ที่มีความสันโดษเป็นมงคลอันสูงสุดนั้นคือผู้ที่ ขจัด ตัณหาคือ ความอยาก ที่เรียกว่าโลภะเจตสิกนั้นได้หมดสิ้น เพราะรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ละคลายความไม่รู้ ลงได้ตามลำดับ จนความเข้าใจหรือกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้น มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สามารถที่จะขจัดโลภะ ซึ่งมีมูลเหตุมาจากความไม่รู้คือโมหะหรืออวิชชานั้นได้หมดสิ้น เป็นผู้ที่หลุดพ้นแล้วจาก ความทุกข์ทั้งปวง ถึงแล้วซึ่งความเป็นผู้ที่ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย คือหลุดพ้นแล้วจากความทุกข์ในวัฏฏะทั้งปวง ฉะนั้น การที่เป็นผู้ที่มีความสันโดษเป็นมงคลอันสูงสุดนั้น คือ ผู้ที่บรรลุความเป็น พระอรหันต์นั่นเอง เป็นผู้ที่มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง